ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้เจอกันอีกทีนะครับ จะมีรถสวยๆเข้ามา วันนี้นะครับ เป็น City Type Z นะครับผม สภาพบอกเลยนะครับ สวยกิ๊บนะครับ สีใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่สีก็ทำมา สองหมื่น แล้วครับผม สีเงาฉ่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับ แดงสดนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ มีลิ้นหน้าให้นะครับ นี่นะครับ สวยจริงครับ บอกเลยคันนี้นะครับ สภาพกิ๊บมากนะครับ ดูนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อเลนโซ่นะครับ ขอบสิบห้าแท้นะครับ ของเลนโซ่แท้นะครับ แข็งๆเลยนะครับผม พร้อมยางดอกซิ่งๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ บอกเลยคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวย สวยจริงครับ ตัวจริงเงาฉ่ำนะครับ สีสวยมาก เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คันนี้นะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่า มีท่อนะครับ เจ เอส ให้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับผม กริบมากใครหารถอยู่นะครับ ลองดูคันนี้ก่อนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้สวยจริงนะครับ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับ บอกตรงๆนะครับว่าสวยจริงครับ ดูนะครับ หลังคา นะครับ หลังคาใสๆนะครับสีด้านข้างนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ฉ่ำเลยนะครับ สวยมากนะครับ ล้อนะครับ เลนโซ่นะครับ พร้อมยางซิ่งนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ อันนี้เบรกหลังนะครับ ดิสหลัง ล้อสวยมาก ล้อแท้ เลนโซ่นะครับ นี่ครับ ท่อ เจ เอส นะครับ เสียงเพราะๆนะครับ นุ่มๆโดยรวมนะครับ รถ ลิ้นหน้านะครับ โมเก้นนะครับ หล่อเลยนะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ไม่มีจกตานะครับสีสีจริงนี่สดเงามากนะครับ ใครได้ไปบอกเลยคันนี้นะครับ ขับอย่างเดียวครับหล่อมากนะครับ ดูฝากระโปรงครับ สีฉ่ำๆเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับสวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยแต่งนะครับ นาดี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม บอกเลยสวยๆเลยนะครับ ขับนุ่มเกียร์เข้านะครับ ไม่มีรอนะครับเข้าไม่ต้องรอนะครับเกียร์ดีนะเครื่องดีนะครับผม ตัวนี้นะครับวิ่งมาสามแสนกิโลนะครับรถสภาพถือว่าวิ่งน้อยนะครับ สวย เบาะนะครับเบาะยังสวยอยู่นะครับ ยังนุ่มๆฟูๆเลยนะครับเบาะสีออกเทาๆนะครับปัก แขนยังอยู่ครบนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าด้านหลังนะครับครบๆนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ วิทยุดังนะครับแอร์เย็นนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องนะครับ สวยมากๆเลยนะครับลูกเจ้าของเดิมเก็บมาสวยมากนะครับผม บอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆครับสะอาดๆเลยนะครับ ทำสีห้องเครื่องด้วยนะครับตัวนี้สีทำมาดีนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องเก็บสีใหม่หมดนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับหม้อน้ำปีเนียมแผงใหญ่นะครับ ความร้อนหายห่วงนะครับนิ่งๆเลยนะครับใหม่ๆเลย นะครับเครื่องก็สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับนี่ ฝาเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากสวยจริงครับคันนี้ครับ โอเคครับ รถ City สองพันสอง นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สนะครับ รถทำสีใหม่สวยๆเลยนะครับ สีแดงสดนะครับ แค่สีก็คุ้มแล้วครับ ล้อแม็กแท้พร้อมยางสวยๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ขับดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม เครื่องสวยๆนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ใครที่เอาไปใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ รถคันนี้บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับ หรือให้บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถคันนี้นะครับจัดทรงใหม่เรียบร้อยนะครับผม สวยมากนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีปี หกหก นะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยจริงนะครับ ไม่จกตาแน่นอนครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง ขอบคุณครับ